คุณเคยได้ยินตำนานที่ทั้งน่ากลัวและลึกลับของ Bell Rock Lighthouse หรือยัง ประภาคารแห่งนี้ตั้งอยู่กลางทะเลที่โหมกระหน่ำของสกอตแลนด์ สร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า เพื่อช่วยชีวิตเหล่ากะลาสีจากโขดหินอันตราย แต่เรื่องราวเบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยปริศนาและความตายที่น่าสะพรึงกลัว เล่ากันว่าระหว่างการก่อสร้าง คนงานหลายคนต้องจบชีวิตอย่างไร้ร่องรอย บางคนตกทะเล บางคนเสียชีวิตในอุบัติเหตุที่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นอย่างจงใจ และเสียงระฆังของโบสถ์เก่าที่เคยจมอยู่ใต้ทะเล ก็ยังดังขึ้นในคืนที่เงียบสงัด สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนที่ผ่านไปมา ชาวบ้านบางคนเชื่อว่านี่คือคำสาปของระฆังที่เคยถูกโจรสลัดลักลอบขโมยไป และความอาฆาตของวิญญาณผู้ล่วงลับ ยิ่งไปกว่านั้น มีรายงานจากผู้ดูแลประภาคารในยุคต่อมาว่า พวกเขาได้ยินเสียงฝีเท้า และเห็นเงาลึกลับรอบตัวในยามค่ำคืน เป็นเพียงความเชื่อ หรือคือเรื่องจริงที่ทะเลได้ซ่อนเอาไว้ เมื่อจบคลิปนี้ตัดสินใจด้วยตัวคุณเองว่า The Curse of the Bell Rock Lighthouse มีอยู่จริงหรือไม่ อย่าลืมกดติดตามเพื่อพบกับเรื่องลี้ลับเรื่องต่อไปที่รออยู่